ผบ.ตร.เตรียมพร้อมรับม็อบ สิบสี่ ตุลาคม ยืนยันไม่อนุญาตให้ค้างคืน พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยถึงแผนรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมในวันพรุ่งนี้ว่า ตำรวจเตรียมความพร้อม เน้นดูแลรักษาความปลอดภัย ความสงบเรียบร้อย ยืนยันการชุมนุมไม่อนุญาตให้ค้างคืน ส่วนการเคลื่อนขบวนมวลชนตามแผนการชุมนุม ที่ระบุจะเดินขบวนจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไปยังทำเนียบรัฐบาล ย้ำว่ากลุ่มผู้ชุมนุมต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ในการชุมนุมสาธารณะตามกฎหมาย ส่วนการรับมือของตำรวจมีในแผนการชุมนุม หกสาม อยู่แล้ว ขณะเดียวกันยังเปิดเผยถึงการตั้งด่านความมั่นคง สิบสี่ จุดชานเมือง ก่อนเข้าสู่กรุงเทพมหานครชั้นใน